สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประเทศอังกฤษนะครับ วันนี้ไปสนามซ้อมเลสเตอร์ซิตี้มา โอ้โห อลังการยิ่งใหญ่มาก ได้ถามเรื่อง Exclusive เกี่ยวกับเอนโซมาเรสกาเกี่ยวกับเบนชิเวล เกี่ยวกับเอ็นโกโลกองเต้เพียบเลย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็น side story ดีๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะ ผมแนะนำนี่เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia มาสู่โรงเรียน เป็น Offshore School ครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า นะครับ เจ้าของแฟนเชลซีนะครับ มาร่วมทัวร์ดูเชลซีกับปีเตอร์โบ๊ทรอบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังวางแผนที่จะมีบุตรนะครับ ผมแนะนำนี่เลยครับ ฝากทางนี่เลยครับ เอ่อ ATP Wealth เป็นบริษัทวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งเขามีแผนประกันค่าคลอดที่ดีสุดในไทยตอนนี้ ประกันคลอดแบบ First Class นะครับ คุ้มครองทั้งก่อนคลอด ฝากครรภ์ตอนคลอด ทั้งคลอดแบบธรรมชาติ และก็การผ่าคลอดนะครับ ไปจนถึงการดูแลหลังการคลอด ซึ่งทั้งคุณแม่คุณลูกจะได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลชั้นนำ วงเงินคุ้มครองสูงถึง สองแสน ถึง สี่แสน บาทต่อปี เบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงหลักพันบาทต่อเดือนเท่านั้น และสำคัญมากๆนะครับ เบี้ยประกันตรงนี้ไปลดหย่อนภาษีช่วงสิ้นปีได้ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ติดต่อที่เพจการเงินคนโง่หรือหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์ gaming ดีๆ ผมแนะนำนี่เลยครับเชนกูนะครับโต๊ะและเก้าอี้ gaming แบรนด์ไทยคุณภาพครับจอราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สิบ รุ่น หกสิบ สีเข้าได้กับทุกห้องทุกไลฟ์สไตล์ปีเตอร์โบ๊ทใช้มา สาม ปีแล้วครับ ยืนยันว่าดีจริงแจ้งทางเพจและเป็นแฟนคลับเชลซีรับของแถมเพิ่มไปเลย หรือซื้อผ่าน Shopee ผมทิ้งโค้ดพิเศษเอาไว้ให้เรียบร้อย ฝากเชนกูเกมมิ่งที่รู้ใจเกมเมอร์ไว้ด้วยครับ เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันนะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลยนะ แล้วก็ใครก็ตามที่ต้องการแบตเตอรี่โกนขนน้องชาย ผมแนะนำไข่ทิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็การทำความสะอาดขนน้องชาย ถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซื้อช่วงนี้มีโปรเด็ดนะครับ นอกจากได้ตัวแบตเตอรี่แล้ว คุณได้ใบมีดพรีเมียมเซรามิกสำรองไว้เปลี่ยนใช้งานกันด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนไข่ทิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งกันด้วยนะครับ อ่ะเราจะเริ่มต้นกันที่สัมภาษณ์นะครับของเปโดรเนโตนะครับพูดถึงการย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วก็ความท้าทายการตั้งความหวังในซีซั่นนี้ว่าเอ้ย mentality ของเชลซีชุดนี้มันมันต่ำหรือเปล่า หรือว่าภาพที่ออกมามันเป็นยังไงนะครับ เนโต้บอกว่า เมื่อผมได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ย ผมรู้สึกขอบคุณมากๆนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เพิ่งได้เล่นยูโรมานะครับอาจจะไม่ได้เล่นมากนักแต่ก็ได้ลงเล่นแล้วผมก็บอกกับตัวเองทันทีว่าผมต้องใช้เวลาผมต้องเข้มแข็งในเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องสภาพร่างกายและจิตใจ แล้วก็ผมรู้ดีว่าผมเคยบาดเจ็บหนักมาก่อนผมรู้ดีว่าผมต้องใช้เวลาเพื่อกลับมาอยู่ในฟอร์มที่มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และตอนนี้ผมยืนยันว่ากำลังทำงานหนักกำลังพยายามสุดความสามารถเพื่อกลับไปโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากๆที่เชลซีนะครับส่วนเรื่องทัศนคติทีมชุดนี้สรุป mindset เป็นยังไงหวังแค่เสมอหรือเปล่านะเอ่อเนโต้บอกว่าจริงอยู่ว่าทีมของเรายังเป็นทีมอายุน้อย แต่ในเกมนั้นล่าสุดที่เราเจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่านักเตะไม่พอใจกับผลเสมอนัดนี้เพราะว่าพวกเราอยากชนะมากกว่า เรารู้ดีว่าเราสามารถชนะเกมแบบนี้ได้และผมคิดว่าเรื่องของจิตใจเป็นสิ่งสำคัญเราเคยเจอกับฟอเรสต์เจอกับพาเลสในบ้านสองเกมและถ้าเกิดเราอยากจะเป็นทีมชั้นนำเราต้องชนะเกมเหล่านี้ให้ได้ ผมและพวกเราลงสนามทุกเกมด้วยความมุ่งมั่นที่จะชนะบางเกมมันอาจจะยากกว่าแมตช์อื่นๆแต่นี่คือเกมที่เราชอบที่จะลงเล่น สิ่งที่ดีเกี่ยวกับทีมชุดนี้ก็คือเรามีทัศนคติเดียวกันในทุกเกมประเด็นสำคัญคือเราต้องปรับปรุงเรื่องความสม่ำเสมอทุกครั้งที่ผมซ้อมฟุตบอลเสร็จผมกลับไปบ้านผมชอบคุยกับแฟนของผมว่าผมต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เธอก็จะบอกกับผมว่าก็เธอเล่นได้โอเคแล้วนะแต่บางทีก็อาจจะต้องโฟกัสเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากฟุตบอลซึ่งเวลาผมไปเข้าแคมป์รับใช้ทีมชาติอยู่กับทั้งรูเบนเนเวสดิโอโกโชตาผมจะคุยแต่เรื่องฟุตบอลเสมอนะครับนี่คือสัมภาษณ์ของเนโต้นะครับที่ไปพูดกับทาง Sky Sport จริงๆพูดเยอะพูดชีวิตในวัยเด็กพูดถึงตอนไปอยู่กับวูฟด้วยเขาบอกว่าตอนไปอยู่กับวูฟเนี่ยปรับตัวได้เร็วเพราะว่ามีนักเตะโปรตุเกสเยอะแล้วก็ตอนที่ไปตอนนั้นโค้ชยังเป็นนูโนเอสเปริโตซานโตนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ happy นะครับที่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วก็ยืนยันนะว่า mentality ทีมชุดนี้มันไม่ได้พอใจแค่ผลเสมอนะต้องต้องการที่จะคว้าชัยชนะแต่สิ่งสำคัญคือต้องปรับปรุงเรื่องของความสม่ำเสมอให้ได้นะครับอ่ะนี่คือสัมภาษณ์ทีนี้ครับไปดูเรื่องเกี่ยวกับ ตลาดนักเตะกันหน่อยนี่นะครับวิกตอร์โยเกเรสนะครับกองหน้าฟอร์มแรงจากสปอร์ติ้งนะครับที่ตอนนี้เนื้อหอมจริงๆนะครับเอ่อเป็นรายงานจากไมค์แม็กกราดนะครับคนนี้เป็นนักข่าว tier สองแล้วกันนะครับของ Daily Telegraph นะครับเขาบอกว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องจับตามองเป็นพิเศษ เพราะว่าวิกตอร์โยเกเรสกองหน้าของสปอร์ติ้งเนี่ยตอนนี้ราคาเหลือเพียงหกสิบสามล้านปอนด์เท่านั้นโยเกเรสในวัย ยี่สิบหก ปีครับเป็นหนึ่งในกองหน้าที่คนต้องการตัวมากที่สุดหลังจากโชว์ฟอร์มดีในยุคของกุนซือโรเบนอาโมริมซึ่งกำลังจะไปคุมแมนยูละก่อนหน้านี้เนี่ยมีแมนยูมีเชลซีมีอาร์เซนอลที่ตกเป็นข่าวสนใจโยเกเรสนะครับซึ่งฟอร์มดีนะยิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สิบเจ็ด นัดทุกรายการในซีซั่นนี้ สัญญาของเขาเนี่ยเหลือถึงปี สองพัน ยี่สิบแปด ตามหลักแล้วเนี่ยโยเกเรสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ก็ แปดสิบสาม ล้านปอนด์ แต่เขาบอกว่าถ้านักเตะจะย้ายขึ้นมาจริงๆเนี่ย สปอร์ติ้งน่าจะไม่โก่งค่าตัวมากเวอร์ขนาดนั้นครับ อาจจะยอมปล่อยตัวด้วยราคาที่ถูกกว่านั้น คาดว่า สปอร์ติ้งจะยอมรับข้อเสนอประมาณ หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็เจ้าตัวฟอร์มดีเพิ่งโชว์ฟอร์มเทพยิงถล่มแมนซิตี้มาด้วย แล้วเขาก็บอกว่าราคา หกสิบสาม ล้านปอนด์เนี่ย สปอร์ติ้งยอมขาย rate นี้เพราะว่าจริงๆก็ซื้อมา ยี่สิบ ล้าน ขายได้ หกสิบสาม ก็กำไรมหาศาลแล้ว เขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ถามว่าน่าสนใจไหม ด้วยฟอร์มการเล่นนะครับ มีหลายทีมทั่วยุโรปนะครับ ที่ให้ความสนใจวิกตอร์โยเกเรสนะครับ ฟอร์มดีมากๆปีนี้ แล้วก็ไม่ได้เพิ่งดีปีนี้ด้วยนะ ผมว่าดีตั้งแต่ปีที่แล้ว คิดว่าซัมเมอร์นี้ได้ย้ายไปทีมใหญ่แน่นะครับ ส่วนเชลซีจะไปล่าตัวหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าจบซีซั่นเชลซีแฮปปี้กับฟอร์มของแจ็คสัน แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูมากขนาดไหน ส่วนถ้าเกิดไปถามมุมกูรูนะครับ จอห์นโอบิมิเกลนะครับ อดีตกองกลางเชลซีเขาออกมาวิเคราะห์ถึงโยเกเรสนะครับว่าเหมาะหรือเปล่า ถ้าจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ เอ่อ มิเกลบอกว่าถ้าในมุมของผมเนี่ย โยเกเรสดูจะเป็นนักเตะที่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกนะ เขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ เขามีความแข็งแกร่งตัวใหญ่รวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดก็คือเขายิงประตูได้ และเมื่อพิจารณาจากสถิติจากอัตราการทำประตูของเขา ตอนนี้โยเกเรสดีกว่ากองหน้าคนไหนๆในยุโรปเลย สถิติมันยืนยันอยู่ เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก การยิงได้สามประตูกับแมนซิตี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่เขาทำได้ยอดเยี่ยม ตอนนี้ถ้าถามผมว่าสไตล์เขาเหมือนใคร มิเกลบอกว่าเหมือนเออร์ลิง เบราท์ฮาลันด์ อ่า นะครับ ก็ confirm นะฮะว่า หลายทีมสนใจ แล้วก็โอบิมิเกลก็รู้สึกว่าเขาน่าจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกครับ อยู่ที่ฟอร์ม ถ้าปีนี้เกิดจบฤดูกาลแจ็คสันมันยิง ยี่สิบ กว่าลูก เชลซีอาจจะไม่ได้ซื้อกองหน้าคนใหม่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดตอนนี้กองหน้าที่มันยังฟอร์มดีกันอยู่ ถ้าเกิดท้ายฤดูกาลมันแผ่วก็ยังมีปัญหาเวลาเล่นเกมสำคัญสำคัญ เราก็อาจจะพิจารณาก็ได้ แล้วก็ดูจากช่วงอายุของเกียวเคเรสนะครับ โยเกเรสเนี่ย เขาก็ไม่ได้อายุน้อยจนเกินไป มันไม่ใช่วัยดาวรุ่งเนาะ ยี่สิบหก มันคือวัยมีประสบการณ์ ก็น่าสนใจครับ แต่ขึ้นอยู่กับฟอร์มของเราครับว่าจะซื้อกองหน้าหรือเปล่า ทีนี้ครับ จอห์น โอบิมิเกลยังมีการพูดถึง combo คู่นี้ครับ โรเมโอ ลาเวีย กับมอยเซส ไกเซโด นะครับว่า เฮ้ย คู่กลางคู่นี้มัน work หรือเปล่า ในมุมมิเกลครับเขาบอกว่าผมคิดว่าการลงสนามพร้อมกันของลาเวียกับไกเซโดเนี่ยเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ ทั้งคู่มอบความมั่นคงให้กับทีมมากยิ่งขึ้น เติมความสมดุลให้กับทีมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ครองบอลดีทั้งคู่ด้วย สองคนนี้ปกคลุมพื้นที่ได้ แล้วก็มีหน้าที่ตัดเกม ลาเวียแข็งแกร่ง เทคนิคดี วิ่งไปรอบสนามได้ เคลื่อนที่ไปมาได้ ไกเซโดเองก็เช่นกัน ดังนั้นเมื่อคุณมีสองคนนี้อยู่ตรงกลางสนามเนี่ย คุณจะต้องแน่ใจว่าทีมแกร่งขึ้นแน่ และเมื่อมีคู่กองกลางแบบนี้ มันทำให้ตัวรุกอย่างโคพาเมอร์ อย่างเปโดรเนโต อย่างโนนี่มาดูเอเก้ มีอิสระเกมรุกไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับมากนัก เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามีสองคนนี้อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันการเล่นพร้อมกันของไกเซโดกับลาเวีย ผมมองว่าดีจริงๆ อ่านี่คือในมุมของ จอห์นโอบิมิเกลนะครับ และมิเกลก็โดนถามถึงเอนโซเฟร์นันเดสด้วย มิเกลบอกว่า เราทุกคนต่างเคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีกันมาทั้งนั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะกลับมาได้ยังไง เอนโซต้องหาวิธีกลับมาแข็งแกร่งขึ้นและพาตัวเองกลับเข้าสู่ทีมชุดหลักให้ได้ ซึ่งต้องอาศัยฟอร์มการเล่นเท่านั้น ซึ่งถ้าผมพูดตรงๆ ทุกครั้งที่เอนโซลงเล่นตอนนี้ผมยังไม่เห็นอะไรมากพอที่ผมจะรู้สึกว่าโอ้โอเค นัดหน้าคุณต้องลงเป็นตัวจริง ผมยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่อย่างไกเซโดผมมองว่านี่คือ auto start เป็นตัวจริงแน่นอน นี่คือความเห็นของโอบิมิเกล เอ่อถามผมเห็นด้วยไหม ถ้าเรามองในแง่ของความสมดุล กองกลางครองบอลเก่ง เชิงรับดี สองคนนี้ดูดีจริงครับ แล้วก็ดูแล้วมาเรสกาน่าจะชอบสองคนนี้ด้วย แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมก็ไม่อยากจะให้มองข้ามหรือสบประมาทเอนโซเฟร์นันเดสก็คืออะไร คือผมมองว่าคู่นี้อย่างไกเซโดผมไม่ได้ห่วงหรอก ผมว่ามันเก่งมากแล้ว แต่อย่างลาเวีย เอ่อลาเวียเนี่ยแก้ press เก่งนะครับ เป็นกองกลางสมัยใหม่ แต่ผมกลับมองว่า ข้อที่ลาเวียต้องพัฒนาเพิ่มเติมคืออะไร คือการมีส่วนในพื้นที่สุดท้าย การส่งบอลทะลุช่อง การสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูลักษณะแบบนี้ มันอาจจะต้องไปเติมหน่อย เพราะถ้าเกิดว่าลาเวียได้แค่แก้ press เก่ง ครองบอลเก่งเนี่ย แต่เรื่องนี้มันขาดไปอะตัวรุกมันก็จะขาดคน support ที่ดี เอนโซว่ากันตามตรงการแก้ pressing ไม่ไม่ได้ไม่ได้เด่นเท่ากับสองคนนี้ แล้วก็เชิงเกมรับไม่ได้เด่นเท่าสองคนนี้ แต่เอนโซเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่ฟอร์มดีมันจ่ายบอลสร้างโอกาสได้ มันจ่าย key pass เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่า ถ้าบางเกมบางแท็กติกบางนัด มันต้องการคู่กองกลางที่มีคนหนึ่งขึ้นเติมไปช่วย support โคพาลเมอร์ได้เนี่ย ผมว่าเอนโซก็ไม่อย่าอย่าเพิ่งไปท้อนะครับ โอกาสในการลุ้นแย่งตำแหน่งกลับมาแข่งกับลาเวีย ผมว่ามันก็ยังเปิดกว้างนะ ถ้าเรามองว่าครั้งหนึ่งเอนโซเคยการันตีและลาเวียเคยการันตีสำรองเพราะเจ็บง่าย แต่วันนี้ลาเวียกลับมาเล่นเล่นได้โอเค แล้วก็ยื้อเองตัวจริงได้ ผมว่าเอนโซวันหนึ่งถ้ากลับเขาเขากลับมาคืนฟอร์มจริงๆ ทุกอย่างมันก็ยังเกิดขึ้นได้ก็ไม่อยากให้เอนโซท้อนะ อยากให้มันเกิดการแข่งขันขึ้นในทีมอะอย่าง อย่างเคนแอนดูซิรีฮอลเขาก็ให้กำลังใจแต่ว่าเราพูดตรงๆดูจากเกรดแล้ว ดูสปิรี่ฮอลก็ยังยังมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็เลเวลยังสะห่างกับ สาม คนนี้อยู่ อย่างดูสปิรี่ฮอลเนี่ยซีซั่นนี้ผมว่าน่าจะเบียดยาก แต่เอนโซกับลาเวียมันยังพอแข่งขันกันได้นะครับ อันนี้คือสัมภาษณ์ของมิเกล ทีนี้ครับมาดูสัมภาษณ์ของเอนโซมาเรสกากันหน่อยครับ พูดถึง สภาพทีมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเกมเจอกับโนอาผมจะไปดูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากจัดเต็ม ทริปนี้ไปดูลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นมาแล้ว โอ้โห ยิง สี่ศูนย์ ไปทัวร์สนามซ้อมเลสเตอร์แบบ exclusive มา แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเชลซีสองนัดเจออาร์เซนอลแล้วก็เจอโนอานะครับ ได้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากแน่นอนนะครับ มาเรสกาอัปเดตสภาพทีมครับ แล้วก็พูดถึงโคพาเมอร์กับเจดอนซานโช โคพาเมอร์เนี่ยมาเรสกาบอกว่าเมื่อวันก่อนนะไม่ได้ซ้อม แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าวันเนี้ยจะสามารถซ้อมกับเราได้แล้วหรือยัง ซึ่งเราก็ยังหวังนะว่าพาเมอร์จะพร้อมลงเล่นได้ในเกมเจอกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นี้ เราต้องรอดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีนะครับของพาเมอร์ คือมันไม่ได้หนักมากแต่มันก็ต้องรอเช็คความฟิตแต่ถ้าดูจากทิศทางเนี่ยดูจากสิ่งที่มาเรสกาสัมภาษณ์ว่าหวังว่าจะลงเล่นได้ ก็เท่ากับว่ามีลุ้นนะครับสำหรับโคพาเมอร์ในเกมเจอกับอาร์เซนอล ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเองมาตินโอเดการ์ดกลับมามีชื่อแล้วนะครับน่าจะพร้อมลงเจอกับเชลซี แล้วก็กรณีของซานโชเนี่ยมาเรสกาบอกว่าซานโชมีอาการป่วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมด้วย เกมเจอกับ โนอาคงจะต้องพักนะแล้วก็ต้องรอดูว่าจะพร้อมในเกมเจอกับอาร์เซนอลหรือเปล่าถ้าซานโชยังไม่พร้อมเกมเจอกับอาร์เซนอลก็น่าจะเป็นหลังเบรกทีมชาตินะครับคือโคพาเมอร์เนี่ยผมว่า ไปทาง เจ็ดสิบ สามสิบ ในการลงได้แต่ซานโชเนี่ยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน แล้วก็มาเรสกานะครับโดนถามถึงว่า ทำไมถึง rotation นักเตะเยอะเปลี่ยนเซตทุกนัดทุกนัดทุกนัดเลย มาเรสกาบอกว่าเราไม่ได้ เปลี่ยนแปลงนักเตะบอลถ้วยเพียงเพราะเราให้ความสำคัญเฉพาะบอลลีกวันอาทิตย์อย่างเดียวเพราะถ้าเกิดดูดีๆนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมาเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะและมีนักเตะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า คนที่ฟิตเพียงพอที่ไม่เจ็บและพร้อมจะลงเล่นในหลายๆรายการ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนนักเตะตลอดแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ด้วย มันต้องบอกแบบนี้ว่าคนที่เล่นเป็นตัวหลักพรีเมียร์ลีกไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นในคอนเฟอเรนซ์และเช่นเดียวกันคนที่เคยเล่นเป็นตัวหลักในคอนเฟอเรนซ์ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีก เรามีการแข่งขันมากมายที่ยาวนานและก็ค่อนข้างยากลำบากดังนั้นคนที่จะได้ลงเล่นเนี่ยได้เล่นทุกรายการไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกคอนเฟอเรนซ์ เอฟ เอ คัพเดี๋ยวได้เล่นแน่เราพยายามใช้นักเตะเหล่านี้ให้หมดเพราะเราต้องการพวกเขาตลอดทั้งซีซั่น นะครับแล้วก็นอกเหนือจากอัปเดตอาการพาเมอร์กับซานโชเราก็พูดถึงเรื่องของการ rotation แล้วเนี่ยมีการโดนสื่อถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสองคนนี้ครับ ชูอัลเฟลิกซ์กับคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับว่าอืมสองคนนี้ควรได้ลุ้นเป็นตัวหลักในพรีเมียร์ลีกหรือยัง มาเรสกาก็บอกว่าผมรู้สึกเสียดายแทนเฟลิกซ์เสียดายแทนเอ็นกุนกูเพราะว่าผมก็อยากให้เขาทั้งคู่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแต่เราจำเป็นต้องเติมความสมดุลในแนวรับเราไม่สามารถส่งเฟลิกซ์พาเมอร์แล้วก็เอ็นกุนกูลงเล่นพร้อมกันหมดทุกคนได้ ผมอยากจะส่งพวกเขาลงสนามทั้งหมดแหละแต่คุณต้องรักษาเกมรับและความสมดุลให้ดีผมไม่เคยสงสัยในความสามารถของทั้งคู่แล้วเชื่อว่าถ้าเกิดชูอัลเฟลิกซ์ยังทำผลงานได้ดีต่อไปเขาจะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีก เอ็นกุนกูเนี่ยยิงประตูได้ทุกครั้งที่เขาลงเล่นนะยิงได้เกือบตลอดเลยและเขาก็ทำได้ดีนอกจากนี้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเราในช่วง pre-season แบบไม่ต้องสงสัย เขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก แต่ว่าตอนนี้เรากำลังใช้เขาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ซึ่งทุกคนต่างทราบดีว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุด เขาถนัดเล่นเป็นหน้าต่ำหรือเป็นคนคอยวิ่งสอดแนวรับมากกว่า แต่ผมก็พยายามหาทางออกและสร้างความสมดุลให้กับพวกเขา แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นตำแหน่งของตัวเองได้ตลอด พวกเขาต้องปรับตัวเล็กน้อยสำหรับชูอาเฟลิกซ์เอ็นกุนกูหรือแม้แต่มูดริกเนี่ยพวกเขาทั้งหมดสมควรเป็นคนที่ได้รับโอกาสในพรีเมียร์ลีกมากกว่านี้ แต่ในทางกลับกันก็ยังมีอีกคนมากมายที่สมควรได้รับโอกาสนั้น ก็คือจริงๆก็คืออยากให้เล่น แต่มันก็มีคนอื่นอยู่เช่นกันก็ต้องแข่งขันกัน เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้จากที่ผมไปสนามซ้อมเลสเตอร์ซิตี้มานะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่าสไตล์ของเอนโซมาเรสกาเป็นคนที่จริงจังแข็งขันนะครับ ตอนคุมเลสเตอร์เนี่ยอยู่ดึกทุกวันมาสนามซ้อมทุกวันแม้แต่กระทั่งวันหยุดนะครับเขาซีเรียสกับเรื่องของรายละเอียดเชิงแท็กติกมาก แล้วเขาเป็นกุนซือที่เขาเรียกว่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางตัวตนเพื่อให้มันเอื้อกับนักเตะ แต่ถ้าเกิดนักเตะอยากจะเล่นในแผนของเขาได้ก็ต้องพร้อมปรับตัวเข้ากับสไตล์ของทีม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าระยะยาวชูอัลเฟลิกซ์กับเอ็นกุนกูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ครับเรามาคาดการรายชื่อที่คาดนะครับ ทาง WhoScored ไม่ได้ทำมาเพราะว่ามันเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์นะครับ ก็ผมลองคาดการมาให้นะครับ คิดว่าน่าจะมาตามนี้อย่างน้อยก็ต้องถูกอ่ะสักเก้าถึงสิบคน ถ้าจะมีพลิกโผก็อาจจะเป็นมาร์คกูกูเรยาแต่เบื้องต้นนะผมคิดว่าประตูจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซน แล้วก็ back four เนี่ยถ้าเกิดดูจากทุกชุดบอลถ้วยมันก็อาจจะเป็นเรนาโตเวกา บาเดชิล โทซินดีซาซี่นะครับตอนบุกก็เวก้าหกมายืนกลางเล่นคู่เอนโซแล้วก็ดูสเบอรี่ฮอลดันสูงขึ้นไป ปีกซ้ายมูดริกกลางรุกชูอัลเฟลิกซ์แล้วก็กองหน้าคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกู ปีกขวาเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องเป็น คนอื่นๆได้ได้ได้พักหน่อยอย่างเนโต้เล่นตลอดคนได้พักหน่อยอาจจะต้องเป็นซานโชพวกนี้แต่ว่า ซานโชป่วยก็ลงเล่นไม่ได้นะครับส่วนโนนี่เนี่ยเหมือนเชลซีน่าจะ fix ไว้เล่นเป็นพรีเมียร์ลีกก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นเนโต้ไหมเป็นโนนี่ไหมหรือจะเป็นดาวรุ่งอย่างไตริกจอร์จแต่ถ้าเกิดเป็นน้องจอร์จลงเล่นเนี่ยน้องต้องเขาเรียกว่าส่งบ้างอย่าสับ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 แล้วก็เลี้ยงยิงอย่างเดียวก็ลุ้นปีกขวากับลุ้นตำแหน่งของมาร์โกกูเรยาจริงๆผมว่าแฟนเชลซีหลายคนก็น่าจะเชียร์ว่าอยากเห็นกูกูเรยาเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าก็เล่นดีอ่ะเออก็น่าแปลกใจว่าทำไมไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวจริงในลีกช่วงหลังๆก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับน่าจะได้เห็น ผมดู lower นะดูตรงฝั่งตรงข้ามอุโมงค์น่าจะได้เห็นมูดริกใกล้มาก เห็นชูอัลเฟลิกซ์ใกล้มากเออในช่วงที่เชลซีเล่นเกมบุกเอ็นคุนกูเวลาโยกมาก็น่าจะได้เห็นแบบใกล้มากๆดูซูรี่ฮอลเวก้าพวกนี้คงเห็นใกล้มากๆส่วนช่วงเกมรับอ่าในในในครึ่งแรกถ้าเกิดดูจากเกมรับก็จะเห็นดีซาซี่บ่อยเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแบบละเอียดมาฝากกันคิดว่าเจอกับโนอา อันดับสี่ของลีกอาร์เมเนียนะครับฟอร์มใช้ได้นะห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ผมว่าน่าจะชนะได้ล่ะนะครับแต่มันจะขาดลอยให้ฟินฟินหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเบื้องต้นยืนพื้นไปก่อนเชลซีชอบเสียประตูอยู่เรื่อยๆอาจจะโดนสักลูกหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้แม้จะเล่นในบ้านตัวเองพอยืนพื้นเบื้องต้นไปก่อนสัก สามหนึ่ง แล้วกันนะแต่ว่าว่าแต่สาธุผมไปดูถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผมอยากเห็นยิงถล่มอยากเห็นแบบ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ให้มันฟินไปเลยนะครับอยากเห็นแบบเฟลิกซ์แฮตทริกเอ็นกุนกูแฮตทริกเป่าลูกโป่งผมอยากเห็นแบบนั้นขอให้มันเกิดภาพแบบนั้นละกันแต่ของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันผมว่าน่าจะเสียสักลูกนึงแต่ก็คงยิงได้เยอะแหละนะครับอ่ะคิดว่าน่าจะชนะเก็บสามแต้มได้นะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ค่ำคืนนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมอีกครั้งหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นทางไข่จิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งแบตเตอรี่กลขนน้องชายไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับฝากโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยครับเจ้าของแฟนเชลซีมาร่วมทริปดูบอลกับปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือกันได้ ฝากเพจการเงินคนโง่หรือว่าบริษัท ATP Wealth ด้วยครับใครวางแผนมีบุตรตอนนี้ไปสมัครกับเขาได้นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ไปสอบถามได้เจ้าของแฟนเชลซีนะแล้วก็ฝากเชนกูเกมมิ่งด้วยครับเจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันใครหาโต๊ะเก้าอี้ gaming คีย์บอร์ดไปซื้อไปอุดหนุนกันได้เต็มที่เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย